สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำพระสมเด็จหลวงปู่เทียนนะครับ องค์ที่ว่าชำรุดนะครับ ผมก็ทำการลงรัดปิดทองไว้แล้วนะครับนี่นะครับถวายแผ่นทองให้หลวงพ่อท่านนะครับ บูรณะซ่อมแซมนะครับ แต่ก็ยังเห็นรอยตัดชัดเจนนะครับ รอยตัดด้านข้างนะครับ นี่นะครับ รอยตัดด้านบนนะครับ นี่ครับด้านข้างเนี่ยนะครับ รอยตัดยังคมชัดอยู่ครับส่วนด้านล่างเนี่ยผมไม่ได้ปิดทองนะครับ ยังเห็นตะกรุดสาริกาคู่อยู่นะครับ แล้วก็มีรอยตัดอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ด้านหลังก็ปิดทองถวายท่านนะครับ ก็ ไว้เก็บไว้บูชานะครับ ก็เลยทำมาเอามาทำคลิปนะครับ ไว้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็ว่ากันว่าแม้แต่เศษเสี้ยวสมเด็จของท่านนะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านว่าไว้นะครับ ว่าเหลือแค่เมล็ดงาเล็กๆ ก็ยังศักดิ์สิทธิ์นะครับของท่านนะครับ ท่านเป็นสุดยอดเกจินะครับ ของจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่นะครับ พุทธคุณ ดีมากๆเลยนะครับ ประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ทุกๆด้านนะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับ นี่ครับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ หรือว่ามีความรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ